พอเด็กจะเข้าแคมป์วันที่ 25 แม่ผอ.กับช่างก็เร่งกันหน่อยค่ะ แม่ผอ.กับช่างก็เร่งมือกันหน่อย เร่งมือกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็มาดูกันว่าระเบียงแคมป์ ตั้งชื่อให้เอาระเบียงฟุตบอลดีกว่า นะนาเกียรตินะเรียกว่าระเบียงฟุตบอลเนี่ยค่ะมาเนี่ย แฟนคลับบอกว่าให้กางร่มหน่อยกางร่มนะคะวันนี้หาร่มมากางไม่กางนอกจากกางร่มแล้วถือน้ำมาด้วยกลัวตายไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ กลัวไม่ได้เห็นหน้าแฟน เพจนานๆนานๆมีความสุขจังเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยกำลังลองกำลังปรับพื้นกำลังรอง ไวเมดเขาเรียกไวเมดนะคะนี่ เพื่อที่จะต่อระเบียงออกมาให้เด็กๆได้มีตอนกลางคืนเนี่ยค่ะได้มีที่อยู่มากขึ้นตอนกลางวันก็อยู่ที่วิทยาลัยเย็นๆมาก็อยู่สนามกลางคืนก่อนจะนอนเขาก็ มีที่อยู่มากขึ้นนะคะก็เนี่ยตรงระเบียงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมไว้ให้จะเสร็จภายใน2 วัน จะเสร็จพรุ่งนี้นะคะ จะเสร็จพรุ่งนี้25เด็กๆก็ จะมีที่เดินเล่น แล้วก็เวลาฝนตกก็จะไม่แฉะ จะไม่แฉะนะคะลูก ก็ ทำไว้ให้เด็กๆอย่างสุดความสามารถเลยทีเดียวค่ะนะคะ นี่กำลังช่างกำลังลงมือกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียว ลงมืออย่างขมักเขม้นนะคะเพื่อที่จะรอต้อนรับ ทั้งเด็กเก่าและเด็กใหม่ ในแคมป์ ฟุตบอล สโมสรสกลนครยูไนเต็ดค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะลูก